สวัสดีครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วครับสำหรับคาราวานความมวลความซืนหมอลำใจเกินร้อยชัยหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำ
ไม่มีหยัง
ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยครับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและซอแอนอรดี หมอลำขวัญใจพญาแถนพี่น้องมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัด ชมพูบ้านวังเพิ่มตำบลวังเพิ่มอำเภอ สีชมพูจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เมืองดอกคูณเสียงแคนดินแดนหมอลำมื้อนี้บ้านเกิดเมืองนอนซอแอนอรดีแต่ซอบ่ได้มานำเด้อ วงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับเบิงหมอลำสอดแจ้งสำหรับพี่น้องที่กำลังสิเดินทางมาสาดสิเตรียมเดินแล้วนะครับฟ้าวเด้อนะครับมื้อนี้เบิงหมอลำฟรีสอดสวัสดีสามสิบเจ็ดท่านครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับ การกดแชร์เพื่อที่ได้ให้อีพออีแม่ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับไปเบิ่งบรรยากาศนำมื้อนี้สนามคับแคบครับพี่น้องมีแต่ป่าไม้มีแต่โฮมไม้ป่าหลอก
มุจาหะวันนี้ของสู้สเกะคิวติคิงกังกู
ป่าผีหลอก ว่างแล้วบอบอนอนรอแม่รออะไรอยู่แม่วัชรีว่างแล้วครับสวัสดีแม่สุภาพรนานนะครับ
อืม
ขอบคุณรูปหัวใจนะครับ
อ๋อเครื่อง ไม่รู้
เขามาแล้วอย่าลืมกดรูปหัวใจวันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับมื้อนี้นอนเสียบๆที่แรกมาฮอดบ่ายสองโมงเช้าเก้านาฬิกา
ทำไมต้องชิม ที่จริงเราอยากจะซื้อมา
ฝนก็คือสิตกบักกะบกกะสิโลนฟ้าเปียงปางเปียงปางบัดนี้แดดออกฟ้าแจ้งหูแจ้งใสแล้วมื้อนี้น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับที่
อืม
วัดสีชมพูบ้านวังเพิ่มครับตำบลวังเพิ่มอำเภอจังหวัดขอนแก่น นะครับงานเบิงฟรีพี่น้องนะครับกับงานบุญบังไฟบุญเดือนหก สวัสดีแล้วแชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้วขอบคุณครับขอบคุณทุกการแชร์นะครับขอบคุณรูปหัวใจครับขอบคุณนิ้วโป้ครับ สวัสดีสุรินทร์ครับสุรินทร์ฝนตกบ่เมื่อคืนนี้พี่น้องเบิ้งไล่สดนะครับก็ซีหงุดหงิดแน่เนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเดินถือแย่งดึงดึงกันเอาง่ายๆสัญญาณอินเทอร์เน็ตสวัสดีเบานนท์ เพราะว่าคนเบิงหน้างานเป็นหมื่นไหมพี่น้องช่วงที่หัวหน้าบอยเอ่อกับซอแอดออกมานี่ผู้ใดสับมาถ่ายคลิปไลฟ์สดแน่
สิ้นเดือน ยี่สิบสี่
ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูแน่ไม่หยังแน่เนาะโทรศัพท์มันก็เลยดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็เลยดึงกันนะครับก็เลยเอาขาดขาดหายหายบอลนนก็เลยจบไลฟ์ซ้ำนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อยู่ที่โคราชมีซอมาพร้อมนะครับพรุ่งนี้น่าจะมีไลฟ์สด ขอนอนแสบๆเด้อเด้อพี่น้อง สวัสดีแม่ชวีอุดมศิลป์ครับสุรินทร์ฝนบ่ตก เมื่อคืนนี้ก็บุญหลายสายเง่าฝนบ่ตกห้ามหมอลำปาจีนตกจนน้ำท่วมพัทยาสายสามพัทยาอำเภอเมืองพัทยาลำหนึ่งก็น้ำท่วม นะครับบุญหลายบุญหลายออนทัวร์รอบถัดไปนะครับวันที่เจ็ดถึงสิบสาม วันที่เจ็ดอยู่ไทยมีนบุรี มีตลาดกินซ่ามีไทยตลาดปัฐวิกรณ์มีพระประแดงอาเขตมีพัทยาสายสามมีหลายหม่องพี่น้องนะครับมีหลายหม่องอีหลีนะครับ พี่น้องที่เขามาเบิงในตอนนี้นะครับมันเป็นบรรยากาศสนามหน้างานสดๆนะครับ จากเอ่อกำลังขึ้นคานไฟระบบเครื่องเสียงเนี่ยพร้อมแล้วนะครับเหลือแต่ติดจอขึ้นคานสลิงคานไฟก็ได้ลำวันนี้ทำการแสดงปกติสามทุ่มไปตลอดซอดแจ้ง หมอลำสิแจ้งได้หรือบ่แจ้งได้นะครับพี่น้องขากันครับตำรวจสั่งเลิกมีซอนะครับ มีฝนบ่จ้าขอนแก่นอันนี้ต่อสภาพตอนนี้เลยครับฝนหนักบ่ตกสวัสดีแม่สุพรบุญปัดครับ หายไข้หายซวงหายเศร้าแล้วบ่แม่ข่อย บ่เห็นเบิ่งไล่ หาย หายซวงหายเศร้าไวๆเด้อแม่ได้ค่ะดำส่งข่าวมาว่าแม่สุพรบ่สำบายว่าซั่น แม่นึกว่าจะโดนฝนเสียแล้วแม่วัชรีมืออยู่อินบุรีเมื่อคืน หัวหน้าจุดธูปแล้ว มาฮอดหัวหน้าก็จุดธูปก็เป็นตาเหลียเสียอีหลีเด้ ตกอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่เทิงเจ้าภาพเพิ่นไปบนพร้อมล่ะก็เลยฝนก็เลยบ่ตกนะเพิ่นเทิงเจ้าภาพเพิ่นไปบนพร้อมนะครับอันตอนนี้เป็นสถานที่หน้างานสดๆนะครับวันนี้อยู่ที่อ่าสำหรับพี่น้องที่เขามาที่หลังนะครับอยู่ที่วัดวังเพิ่ม ขออภัยครับวัดสีชมพูบ้านวังเพิ่มตำบล วังเพิ่มอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับงานบุญบั้งไฟนะครับเบิ่งหมอลำสอดแจ้งนะเอาเตรียมความพร้อมสำหรับเอ่อผู้ที่สิมาฟังลำศาสตร์ก็สิเต็มแล้วนะครับ แม่นๆเหลือเชื่ออีหลีแม่นครับหัวหน้าจุดธูปแล้วก็บ่ตกเลย แล้วก็ถึงเจ้าภาพบน เอ่อบนลำวงเก้าเพลง ตาเหลือเสียมื้อนี้ก็ตอนมาฮอดนี่ก็ลงเม็ดหน่อยนึงเด้ ฟ้ามีแต่แดดกับฝนครับสุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ฟ้อนพี่น้อง อย่าทุกข์อย่าโศกอย่าเศร้าครับอายุสิสั้นเฮาเกิดมาชาติเดียวครับบ่รู้ชาติหน้าสิได้เป็นแม่นหยังชาติหน้าตายไปแล้วจักสิไปทางใดเนาะนะครับชาตินี้เอาม่วนไว้ซะก่อนครับ สวัสดีแม่เอบัวเรียนขอบคุณแม่เอด้วยนะครับ ค่ากาแฟหนึ่งร้อยบาทค่ะ ข้าวจีพร้อมขอบคุณครับสวัสดีแม่หมีอุดรครับ เพิ่งออกจากหน้าเวทีแค่โพดบอลโนนสถานทีเฮ็ดจังไดล่ะแม่เอ้ยสวัสดีแม่ผิวเฮาวงครับแชร์แล้วขอบคุณครับที่หน้างานได้ที่วัดศรีชมพูบ้านวังเพิ่มตำบลวังเพิ่มอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น บอลโนนอ่านให้แม่รัดฟัง ไม่ยังแม่กันซารอนบอกว่า บ่เห็นจังได้ไปวัดดีเมรัดกับเบานนอยู่หมอจิคา จื้อได้บ่
บ่แม่นบ่แม่นคนมันหลายแล้วจำบ่ได้บ่แม่
แม่กันเพิ่นว่าไปหาเด้อสวัสดีแม่ครับ สีละเด้อสีได้ไปก่อนพี่น้องหนึ่งเข่าก่อนบ๊ายบายพี่น้องทุกคน